สตาร์ทอัพเป็นหนังครับสตาร์ทอัพเป็น
อาโอเคๆมา
กูงงแล้ว
รีเมค
ๆ
อ๋อ
อ๋อสตาร์ทอัพคือเปลี่ยนเปลี่ยน
อาโอเคนะคะ
ห้าสี่สามสอง
ห้าสี่ สามสอง อะ ย้อนไปวาเลนไทน์นิดหนึ่งค่ะจะโพสต์เหงา
ครับผม
ๆ ดูเศร้า ๆ ดูเหงา
ดูเหงามากอ่ะ
เฮ้ยนี่เราผ่านมาหลายวันแล้วเหมือนกันนะเราจะเราจะกลับไปจี้ใจดำผมอีกแล้ว
ๆเออ
โอ้ยจริงเหรอมันมันโดนใจขนาดนั้นเลยเหรอ
มันยังไงมันยังไง
ครับก็ก็ก็ดีครับเป็นวันวันหนึ่งที่ผ่านไปของเรานะแล้วก็ <laughs> เราเราก็รู้สึกว่าอย่างอย่างที่ผมเคยพูดเรื่อยๆแหละว่าเรา happy ทุกครั้งแหละไม่ว่าเราจะแซวแค่ไหนก็ตามแต่เวลาเราได้เห็นคู่รักหลายๆคู่นะลง sweet moment กันอาจจะรู้สึก เหม็นๆบ้างแต่เราส่วนตัวแล้วจริงๆเราเรามีความสุขครับที่ได้เห็นเขามุ้งมิ้งกัน
เห็นเห็นคนอื่นเขามีความสุขแล้วเป็นยังไงคะ
อืมก็
มันใช่
หมั่นไส้เหม็นๆครับผม
ใช่
แล้วเราแล้วเราเป็นไงบ้างนนท์ไม่มีไม่มีใครคุยไม่มีอะไรเลยเหรอ
ความรักเหรอ
ยังครับผมยังยัง
เออ มันเป็นเพราะอะไร
ใช่
หล่อก็หล่อคะ
เออเราก็ลองงานก็เยอะ
อ๋อ ก็งานเยอะเนี่ยแหละ <laughs> ที่ประเด็นก็คือเรารู้สึกว่ายิ่งตอนนี้เราเราถ่ายสี่ห้าเรื่องแล้วแล้วเรายังไม่สามารถมีเวลาที่จะไปแบ่งถึงตรงนั้นได้เรารู้สึกว่า
อืม
อย่าอย่าพึ่งดีกว่าอะไรเงี้ยผมเดี๋ยวเราเสียเวลาเขาเสียเวลาเราด้วยทั้งสองฝ่าย
เออ จริง ๆ มีแบบว่าสาว ๆ เข้ามาให้เลือกเยอะไหมคะ?
โอ้ยไม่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 มีครับผมไม่มีไม่มี
หรือว่าเราไปจีบใครบ้างไหมแบบมีใครในใจหรือเปล่า
โอ้โหเอางานให้รอดก่อนดีกว่าครับพี่ตอนนี้
แต่เราโสดมานานแล้วนะนนท์เหมือนแบบทุกปีเซินก็จะแบบเออรอคอนเทนต์เราตลอดเลยเลย
ใช่ ใช่ใช่ใช่ก็ก็รออยู่เหมือนกันตัวเองก็รออยู่เหมือนกันแต่ก็ยังครับยังยังไม่มี
อยากอยากมีไหมอยากมีไหม
เป็นถ้าถ้ามันเป็นความรักที่ดีก็ก็อยากมีอยู่แล้วครับ
คือนนท์นนท์ปิดไว้เลยไม่ปิดไว้ก่อนเอาเผาทำงานให้จบก่อน
อย่างน้อยๆที่สุดต้องผ่านสี่โปรเจกต์ห้าโปรเจกต์นี้ไปให้เสร็จก่อนครับ
ก่อน
อืม
ผมใช่ใช่ใช่
ซึ่งจริง ๆ ตอนนี้เราเปิดใจไหมคะ?
เปิดใจครับเปิดใจเปิดใจ
ถ้าถ้าเกิดมีคนมาเคาะนี่ก็คือเปิดรับ
ก็มันก็ต้องดูดูนิสัยซึ่งกันและกันด้วยแหละพี่มันไม่ใช่ว่าแบบเออเราเปิดเขาก็มาเลยอะไรเราคบเลยอันนั้นก็ไม่ใช่ใช่ไหมเราก็ต้องค่อยๆดูกันไป
เออ อะสส
เลือกเยอะไหม
เออ สเปกสาวนนท์เป็นยังไงคะ สเปกสาว
เลือกเยอะไหม
อยู่นาครับ
นี่แหละ
ยังมั่นคงมาจนถึงทุกวันนี้ครับผม
จะเจอ
แต่ยังไม่ยังไม่ได้มีโอกาสได้เจอครับผม
ยังไม่มีใครถูกใจหรือว่าเล็งใครไว้ไหม
ยังครับผมยัง
ถ้าเป็นถ้าเป็นสเปคแบบภายนอกต้องเป็นผมยาวหมวยหรือยังไงแบบของเรา
อา
สเปคภายนอกนั่นแหละครับอยู่นา
เออ
อะไร
ใช่ครับ
ประมาณ
อ๋ออยู่นะ
อยู่นา
อยู่นานจะไม่คืออยู่นานต้องอยู่นาน
อยู่นาใช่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 
คือจริงๆแล้วถ้าเกิดตอนนี้ถ้าเกิดนนท์จะเข้าไปสักคนหนึ่งกล่าวว่าครบยาวเลย
คิดว่าครับคิดว่าใช่ใช่ใช่
อายุมากกว่าได้ไหมคะ
อืม
ได้ครับ
อ้าวถ้าตัวเอง
นะ
คือไม่ติดเลย
เท่าตัวเองเท่าตัวเอง
ไม่ติดเลย <laughs> ไม่ติดเลยไม่ติดเลยใช่ครับ
ประหยัดเลย
ประหยัดประหยัดไปประหยัด
ไม่อยากเลย
นี่มึงมึงกู
เยอะไป
เออ
เออ
เรียกห่วงเรียกว่าห่วงความโสดได้
ครับผม
นาน
ไหม
อะไรนะ
เรียกว่าตัวเองห่วงห่วงความโสดอยู่ไหม
ก็ไม่ได้ห่วงนะไม่ได้ห่วงนะคือถ้าเกิดเรารู้สึกว่าส่วนตัวส่วนตัวแล้วเรารู้สึกว่าชีวิตคู่ที่ดีดีดีกว่าชีวิตโสดครับผมส่วนตัวนะแต่ชีวิตคู่ที่ไม่ดีอาจจะแย่กว่าชีวิตโสดนี่คือความคิดส่วนตัวเรา
ค่ะ เออเมื่อกี้ที่บอกว่าสเปกเป็นยุนอา มันจะหายากไหมคะ?
<laughs> ก็ต้องดูดูกันต่อไปครับผมเพราะว่าเราก็โฟกัสกับงานก่อนมากๆตอนนี้ใช่ครับ
ตอนนี้คืออัดงานเลย
อัดงานเลยครับใช่ใช่
อย่างอย่างคนรอบตัวเราที่บ้านครอบครัวมีถามถามบ้างไหมว่าเอ้ยเป็นไงบ้างลูกอะไรเงี้ยเรื่องความรักอะไรเงี้ย
มีหรือเปล่า?
มีมีบ้างครับมีบ้างแต่เราก็บอกตามตรงอยู่แล้วคือเราคือเรื่องความรักเราเราไม่ได้ปิดที่บ้านอยู่แล้วและที่บ้านเขาก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรถ้าเราจะมีใคร
มี มีมีใครหรือเพื่อนหรือครอบครัวแนะนำไหมว่าคนนี้สิลองคุยกับคนนู้นคนนี้อะไรอย่างเงี้ยมีไหม
เป็นแม่สื่อให้
เออไม่มีเลย
แนะนำเออ
เออไม่มีเลยอยากมีเหมือนกันนะ
อันนี้คือบอกเพื่อนๆเลยให้ติดต่อ
เอาบอกเพื่อนๆครับผม
แนะนำได้
แนะนำได้นะครับ
เออ
เหงาไหมเหงาเหงา
ดูเราเหงามากเนาะ
เหงา
ดูอย่างว่า
เหงาไหมว่าวาเลนไทน์พ้นเหงาไง
ก็พี่เป็นคนเปิดประเด็น พี่เป็นคนเปิดประเด็นมันผ่านวาเลนไทน์มาตั้งกี่วันแล้ว
มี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 แอบเหงาเหงาไหมแบบว่า
<laughs>
moment ที่แบบเหงาจังเลยทำไมฉันไม่มี
อาจจะมีบ้างก็ไอ้วันวาเลนไทน์นี่แหละ
เออวันเดียว
คือคือ
วันวาเลนไทน์นี่แหละทำให้เราเจ็บใจครับผม
คือหยิบโทรศัพท์มาแล้วรู้สึกว่าแบบไม่รู้จะไลน์หาใครอะ
เออ
เออถ่ายไปแบบเออมันไปเรื่อยอย่างนี้หรือเปล่ามี
มีไหม
เอ่อ
อาการนี้บ้างไหม
มี วาเลนไทน์นั่นแหละครับพี่แต่ปกติเราจะไม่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 ค่อยไม่ค่อยเล่นโซเชียลอยู่แล้วครับผมใช่
คุยกับย่ามาอย่างได้ครับ
คือมันว่างเปล่า
เข้า
มันว่างเปล่าเลยใช่
ได้ที่ว่า
ครับผม
ไหมวันนั้นอ่ะ
อะไรนะ
มันว่างเปล่าเลยใช่ไหมวันนั้น
ใช่ blank เลยก็เลื่อนไปก็เจอแต่แบบบูบีครบรอบนี้กี่ปีแล้วนะแล้วก็จะ
ไงนักข่าวดารา
ไล่ๆไปแล้วก็
เออ
เอาฮึคำเดียวเลย
เออ
<chuckles>
อ่าไม่ไม่กลับไปจีนแล้วเหรอตอนนี้
ครับผม
เออเรื่องงานที่จีน
ตอนนี้เหรอครับถ้าเป็นช่วงนี้อาจจะยังต้องพักไปก่อนครับเพราะอย่างที่บอกว่าตอนนี้เรามีงานที่ไทยประมาณ
อ่า
สี่ ห้า หกเรื่องเนาะเราก็ต้องโฟกัสให้มันเสร็จก่อน
อ่า
จริงๆที่โน่นมีเรียกตัวกลับไปไหมคะ
จริงๆเอ่อ มีบ้างครับแต่พอดีมันเป็นถ้ามันเป็นซีรีส์ยาวอย่างเงี้ยเราก็อาจจะต้อง
รับไม่ได้
ใช่แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเอาเราไปรับเชิญอย่างเงี้ย
อ่า
พอได้จริงๆก็มีไปถ่ายมาบ้างแล้วครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวอาจจะรอออกอากาศเร็วๆนี้ครับ
อ่า โปรเจกต์สั้น
ใช่ครับผมเป็นเป็นรับเชิญใช่ครับ
จริงมีติดต่อมาเยอะไหมคะติดต่อมาเยอะไหม
อ่าถ้าถ้าเป็นรับเชิญอันนี้ก็ไม่ไม่เยอะมากครับแต่ถ้าเป็นตัวตัวหลักก็อาจจะน้อยหน่อยแต่ก็พอมีบ้างครับผม
ๆตั้ง
เสียดายไหมอ่ะ
เสียดายเสียดายเสียดายเสีย
เงินดีนะ
เออเสียดายเงินไหมอ่ะตรงๆ <laughs>
แน่นอน <laughs> แน่นอนแน่นอนเสียดายมากๆครับแต่ว่ามันก็ต้องทำงานที่เรารับไว้ก่อนเนาะมันจะไปแทรกทำให้งานทุกอย่างที่เขาเตรียมไว้มันล่มก็ไม่ได้
อ๋อ งั้นมีแผนจะกลับไปไหมคะ
ก็คิดว่ามีครับแต่ว่าอาจจะยังไม่ใช่เร็วๆนี้ครับ
อืม ตอนนี้ก็ลุยงาน
อืม
ถ้าถ้าเร็วสุดเร็วสุดอย่างเร็วสุดก็ปลายปีครับผม
ที่ อันนี้คือตั้งใจว่าจะกลับไปอยู่แล้ว
อืม
ตั้งใจจะกลับไปอยู่แล้วเออสุดท้ายแล้วพอเราไม่ได้มีเอเจนซี่ที่นู่นเนาะมันเป็นเรื่องของที่เราก็บางทีเราก็ต้องรอฝั่งนู้นเหมือนกันใช่ครับ
อ๋อ อ่า
ค่ะ
นนห้าเรื่องที่ยังติดพันอยู่เนี่ยมันจะเคลียร์จบภายในเดือนไหนปีไหนหรืออะไร
ถ้าไม่มีถ้าไม่มีอะไรที่ผิดพลาดคิดว่าไม่เกินกลางปีน่าจะโอเคน่าจะ
ก่อนนะกดแล้ว
แล้วแล้วหลังจากกลางปีไปแล้วพอเคลียร์เสร็จแล้วจะรับงานต่อไหมหรือว่าจะเบรกสักพักหนึ่งเพื่อเคลียร์สมองก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
หลายเรื่อง
อาจจะเบรกถ้าเราไม่ได้เจอบทที่เรารู้สึกสนใจก็อาจจะเบรกไปก่อนไปไปฟิตนงฟิตเนสให้มันแบบรู้สึกดีหน่อยใช่ครับ
อ่าโอเคครับ
ครับโลกโอเคขอบคุณค่ะนนท์
เอ้ยขอบคุณนะ
ครับ
อินเสิร์ตอินเสิร์ตอินเสิร์ตหน่อยอินเสิร์ตหน่อยเอาหล่อๆ
นนนนก็ก็พี่เอา
ใครก็ได้ที่ถ่ายรูปด้วย